เป็นตาย่านเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ แห้งยางแห้งเลิกแห้งยางแห้งไปหนาค่ะ โอ้บ่มีหอดเฮือนคนบ่มีหอดไฟเด้อค่ะเพื่อนๆตาย่านตาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องสะใภ้เยอรมันนะคะเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ก็สิพากันไปเลาะวันสุดสัปดาห์นะคะ อยู่บ้านกับเบื่อเนาะแล้วก็ มันอากาศดีนำค่ะเพื่อนๆค่ะพากันไปเลาะจักหน่อยเนาะ พากันไปเลาะป่าเดินป่านี่แหละค่ะปิกนิกนอกบ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ้า ไปนำกันเนาะค่ะไปเบิ่งป่าเยอรมันไปชมป่าเยอรมันนำกันเนาะค่ะ อ่ากะสิร่มรื่นนะเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ มักไปย่างป่าเนาะค่ะมันมันได้บรรยากาศดีป่าเขางามนะคะเพื่อนๆจ้า มื้อนี้จักสิพากันไปไสดอกแฟนบ่บอกว่าเพิ่นบอกว่าเซอร์ไพรส์ค่ะเพื่อนๆจักสิพาไปไสไปเบิ่งนำกันเนาะบีก็ยังบ่ฮู้ว่าไปไสเนาะค่ะแต่ฮู้ว่าไปย่างป่าไปย่างเล่นจังซี่เนาะค่ะเพื่อนๆจ้า
นี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางเดินระหว่างเดินทางเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้อากาศดีดีเว้าแล้วเว้าอีกค่ะ ฝั่งนี้ทางนี้เพิ่นอันข้าวไร่สาลีเพิ่นยังบ่เก็บเกี่ยวเนาะค่ะยังสีเหลือง ทองงามเต็ม อ่าถนนหนทางอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆบีกะว่าใกล้สิฮอดแล้วล่ะค่ะ เฮาก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ ลงรถจอดรถเป็นที่เรียบร้อยฝรั่งหิ้วคงหิ้วของลงรถแล้วค่ะ ย่างเข้าไปในป่าแบบนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆก็สิมีถนนดีแน่บ่ดีแน่เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นทางย่างดีอยู่เนาะค่ะ คิดว่าย่างเข้าไปทางในแล้วมันสิเป็นถนนดีกว่านี้เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละเราก็ยังบ่แน่ใจเนาะค่ะ เพราะว่าเห็นทางเป็นแปลนเนาะ คิดว่าสิเป็นทางรถดีอยู่ดอกค่ะเพื่อนๆ
อันนี้ก็สิเป็นสาดเป็นเสื่อเนาะค่ะเพื่อนๆ มาอยู่ในป่าพาดงนี่แหละค่ะ มันจังเงียบสงบมันจังเย็นแน่เนาะอยู่ในบ้านมันร้อนหลายค่ะเพื่อนๆค่ะ ยามร้อนก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ไปย่างเล่นไปเลาะเล่นนะคะเพื่อนๆนี่ถนนเพิ่นดีค่ะขนาดเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางรถเขามาทางใดเนาะค่ะเพื่อน บีจอดรถไว้ อ่าข้างอันข้างทางฝั่งนี้เนาะค่ะ ย่างซ้ำนี่ก็เมื่อยแล้ว ย่างเขามาบักไก่นึงเนาะค่ะเพื่อนๆ แต่วิวบางนี่ก็งามเนาะ อันนี้ก็เป็นอันที่เลี้ยงวัวของชาวบ้านเพิ่นล่ะค่ะ วัวก็อยู่ทางพุ่นล่ะค่ะเพื่อนๆตัวดำๆผู้น้อยๆพุ่นเนาะอยู่ไกลค่ะ อากาศดี มาหานางเศร้าโฮมเศร้าแดดอยู่นี่ล่ะค่ะ ฝรั่งเตรียมบอนแล้ว ปูสาดปูเสื่อ ต่อไปเฮาก็สิมาเตรียมกินข้าวกินน้ำกันเนาะค่ะเพื่อนๆของเราเตรียมมาเหมือนเนาะบีบ่ได้เป็นคนเตรียมนะคะเพื่อนๆจากมีอย่างแน่นอนเราเตรียมมาบางเตียโยกงโยเกิดสลงสลัดอีหยังแล้วก็เตรียมมาเบิดเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ขาดบ่ได้เลยก็เป็นแจ่วปลาแดกเนาะจ้ะบีเดียเอาแจ่วปลาแดกมานำเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ฝรั่งลงสิย่างเหยียดขาแบบนี้แล้วเด้อค่ะเล่านางคัตมาดคือบ้านเฮาบ่เป็นค่ะเพื่อนๆจ้า <laughs> ขอโทษขออภัยเนาะถ้าบ่สุภาพนะคะ ผัก ข้าวมีเบิดค่ะ มามากินนำกันเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า นี่ มีว่างวันนี้แล้วค่ะเพื่อนๆแจ่วปลาแดกกับผักกับปลาเนาะ ให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าเขาเจ้าป่าเนาะค่ะ ปกป้องปักรักษาบ่มีโรคบ่มีภัย อยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อสิได้กินเนาะค่ะ ลมวีดวีด กำลังเย็นค่ะเมื่อกี้นี่นะ อืมแบบ มาเด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวปลานำกัน ขึ้นฮอดสมัยไปทุ่งนาเนาะ ผักชี แซ่บ <laughs> ต้องดื่มกันในจักน้อยนะคะเพื่อนๆมันเป็นเบียร์เนาะแต่ว่าบ่มีแอลกอฮอล์นะคะแซ่บๆ กินข้าวก็เริ่มอิ่มแล้วเนาะค่ะ สินั่งอยู่ในนี่จักน้อยสักก่อนละจังสิเมื่อค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่บ้านมันร้อน ก็สิไปไสแหม ถ้าไปเมืองไทยอย่างเดียวนะคะ <laughs> ช่วงนี้งดเที่ยวไกลๆเนี่ยเนาะค่ะเพื่อนๆเก็บเงินไว้ไปเมืองไทยเนาะ นั่นแหละ อืมแซ่บอันนี้เป็นสลัดที่แฟนเฮ็ดเนาะค่ะ เป็นสลัดมันฝรั่งค่ะ
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะค่ะก็ย่างยืดเส้นยืดสายบี อันพาย่างมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะที่มีงัวอยู่เนาะค่ะเพื่อนเพิ่นเลี้ยงงัวนมนะคะฝั่งนี้เนาะ เมื่อกี้นี่มีเป็นสิบเศร้าตัวค่ะเพิ่นเห็นบีเพิ่นก็เลยย่างหนีหมดแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ มันก็เข้าห่มแล้วเนาะมันร้อนเนาะค่ะเพื่อนๆอากาศดีดีค่ะ พูนฝรั่งนางถาอยู่พูนค่ะ <laughs> ห่มดีค่ะขนาดเพื่อนๆค่ะแล้วก็เป็นสนามกว้างสุดลูกหูลูกตาไหม เพราะว่าเป็นสถานที่เลี้ยงงัวเพิ่นเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ บีคิดว่าตอนแรกๆนี่อาจสิมีม้ามาแล่นเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเห็นฟาร์มม้าเพิ่นอยู่ไกลๆเนาะค่ะ นั่นแหละอากาศดีคักค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะเพื่อนๆเว้ายังบ่ทันได้ขาดคำค่ะ เพิ่นพาม้ามาแล่นอีหลีค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เด้เพิ่นพาม้ามาย่างมาแล่นเนาะออกกำลังกายนะคะ เพิ่นแล่นกับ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 อยู่เอ้าบีว่าแม่นหยังเนาะมาแล่นอยู่นี่เนาะ แนมไปว่าว่าอันเพิ่นพาม้ามาแล่นค่ะเพื่อนๆหูยินแต่เสียงกึบกับกึบกับเนาะ โอ้แม่นอีหลีค่ะ เพิ่นมาอันพามันหัดแล่นพามันพามันออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆเออก็เป็นไปแนวนี้เนาะอยู่เมืองฝรั่งอยู่ต่างประเทศก็ได้ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเพื่อนๆ
กำลังสิพากันเมื่อแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งสิทุ่มหนึ่งแล้วเนาะค่ะยามฮ้อนเป็นอันนี้แหละค่ะเพื่อนๆย่างเมื่อแล้วบาดนี้โอ้ย มีแห้งคักมานั่งอยู่นี่ แดดบ่แดดแห้งค่ะ ลมมาวิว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 ค่ะขึ้นหอดทงหน้าบ้านเฮาหลายหลาย มีหมามีวัวมีหลายอย่างเนาะ <laughs> ปลาอีหลีค่ะเพื่อนๆค่ะ เบิ่งฝรั่งย่างนำหน้าแล้วค่ะ แบกกระตา ของกิน <laughs> กำลังสิเมื่อแล้ว ย่างลัดป่าพาดงเมื่อย่าง ย่างเมื่อคนละทางเนาะค่ะ อันนี้เป็นทางย่างงันดีกว่าระวางสิล่ะ ตอนนางกินข้าวนั่น กินข้าวแล้วแล้วมาย่างเบิ่งทางเมื่อทางใหม่เพิ่นว่าค่ะ ทางนี้งามเพิ่นว่าเพิ่นเลยพามาจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ก็สิเป็นทางงัวแหละค่ะเพื่อน ทุกคนค่ะทางงัวเนาะ มีแต่ทางงัวทั้งนั้นแหละมีแต่ห้อยงัว มีแต่ขี้งัวแหละค่ะ รั้วขาวๆนี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ย รั้วงัวกันงัวเนาะมีแค่นี้เพิ่นก็บ่ไปแล้วเด้อค่ะงัวเนาะ มันก็บ่ออกลู่ออกทางแล้วค่ะ ย่างไปทางนี้ก็เป็นถนนค่ะเพื่อนๆ ถนนปั่นจักรยานถนนคนยางแหละค่ะ เมื่อกี้นี้เข้ามาผิดทางค่ะเพื่อนบ่แม่นทางยางเนาะ มันก็เลยอยากหกแน่นะคะ นี่ทางยางเนาะค่ะ พูนยางเขาไป เขาทงหน้าเขาไลบาเล่เขาทางนั้นเนาะค่ะ ไลเขาซาลี่เขาเนาะ ผีทางยางเขาสิเมื่อทางนี้นะคะเพื่อน ย่างไปค่าเดียวก็หอดรถแล้วว่ะ ย่างมาพอหมักเล็บแมวค่ะเพื่อนๆ ปลานี่หมักเล็บแมวสุกแล้ว เนี่ยหมักแบล็คเบอร์รี่เนาะเพื่อนเอิญเนาะแบล็คเบอร์รี่เนาะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ หน่วยใหญ่ๆทางนี้เนาะ สุกแล้วเราเก็บกินตัวของปลานี่ ว้าย มาซิมเบิ่งมัน สมๆหวานๆค่ะ อืม แซ่บ <laughs> ผลไม้ป่านะคะ เป็นตาย่านเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะแห้งยางแห้งเลิกแห้งยางแห้งไปหนาค่ะ โอ้บ่มีหอดเฮือนคนบ่มีหอดไผเด้อค่ะเพื่อนๆตาย่านตาย่าน แต่ว่าก็ร่มดีอากาศดี ม่วนดีค่ะ โอ้ย หลงทางบ่นี่ฮะ คือว่าเห็นทางดีแล้วแห้งยางแห้งเป็นตาย่าน โอ้ในที่สุดเฮาก็มาถึงรถเนาะค่ะเพื่อน ย่างหลงป่าอยู่โอ้ยเป็นตาตกใจเนาะค่ะ กำลังสิเมื่อแล้วค่ะหอบแหกแหก โอ้ย เกือบตายเป็นแต่ย่านแต่ย่านแห้งหลงแห้งเขาแห้งไปเนาะค่ะเพื่อน คลิปวิดีโอนี้บีกะสิได้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเพื่อนๆจ้ายังตกใจอยู่เนาะ <laughs> แห้งยางเขาแห้งหาบนออกบนพอบ่พอเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า นั่นแหละ บัดนี้ก็สิเมื่อแล้วคลิปวิดีโอนี้บีก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจและก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าทางเมื่อคือเก่าจ้า